ประเทศไทยนี่นะครับเป็นประเทศที่มีศักยภาพไม่ว่าในด้านใดๆก็แล้วแต่นะครับเราพร้อมกันหมดแต่เพียงแต่ว่าเราขาดการสนับสนุนและมีไอ้ประเภทเตะตัดขาอยู่เรามีเยอะมาก ทำให้ประเทศเราไม่สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้นะครับในหลายๆกิจกรรมที่ประเทศไทยมีในหลายองค์กรในหลายๆหน่วยงานเช่นนะครับองค์กรทหารอย่างเงี้ยในผมพูดเอาทหารดีกว่า จริงๆศักยภาพกองทัพบ้านเราเนี่ยไม่ได้ด้อยไปกว่าอินโดนีเซียหรือมาเลเซียนะครับเราสามารถกระโดดติดจับเกาะไปลำดับที่จากยี่สิบสี่ของโลกเนี่ย เราสามารถกระโดดไปที่ สิบห้า สิบหก ของโลกติดกับอินโดนีเซียได้เลย นะครับเรามีความสามารถพอเรามีความพร้อมอยู่ แน่นอนครับเรื่องการเตะตัดขาการตัดงบประมาณการจัดซื้ออาวุธมีปัญหามีการทุจริตคอร์รัปชันกันมันไม่มันไม่ได้ถูกการการเมืองแก้ไข และอีกอย่างหนึ่งกฎหมายมันไม่ได้ถูกบังคับใช้กันจริงๆมันก็เลยทำให้มีช่องว่างของการทุจริตไม่ว่าจะเป็นกองทัพหรือเป็นสำนักงานตำรวจหรือแม้กระทั่งหน่วยงานราชการอื่นๆรวมถึงสตงเองนี่ที่ตึกถล่มเนี่ยมันก็มีการทุจริตไปตรวจเขาอย่างเดียวอะแต่พอตัวเองเป็นไงครับประชาชนยังไม่ทันไปตรวจสตงตึกถล่มซะก่อน มันก็เราทำให้เห็นภาพว่าวันนี้นะครับการทุจริตเป็นปัญหาเรื้อรังและเป็นปัญหาร้ายแรงของสังคม มันทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะกระโจนไปข้างหน้าได้ทั้งๆที่โอกาสเนี่ยมันเข้ามาถึงประเทศไทยหลายรอบมาก ประเทศไทยมีศักยมีศักยภาพในการทำเรื่องเกี่ยวกับการพาณิชย์การเกษตรอยู่ประเทศเราเนี่ยมีความพร้อมอยู่ในหลายๆด้าน แต่ประเทศเราขาดความพร้อมคือการให้ความรู้นะครับการให้งบประมาณ นะครับแต่กับรัฐบาลกลับใช้งบประมาณไปไปในทิศทางที่มันไม่สมควรไปทำรัฐบาลไม่คิดจะอุ้มชูนะครับชาวไร่ชาวนาชาวสวนชาวเกษตรกร ไม่ได้อุ้มถึงจะอุ้มก็เอาเศษตังไปโยนแล้วก็ไปหากันเอาเองนะครับแต่ส่วนใหญ่พี่น้องประชาชนคนไทยก็จะรู้ว่านะครับภาครัฐเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอุ้มคนรวยเอาไว้ เช่นเจ้าของโครงเจ้าของธุรกิจใหญ่ๆเจ้าของห้างใหญ่ๆอะไรพวกนี้มันไม่ใช่อุ้มธรรมดานะครับเป็นการอุ้มโดยไปแก้กฎหมายทำให้คนพวกนี้มีโอกาส ที่จะต่อยอดร่ำรวยต่อไปแต่ขณะเดียวกันคนไทยก็จมดิ่งลงข้างล่างแล้วก็คอยแจกเงิน สองพัน บาทแจกเงิน สี่พัน บาทแจกเช็คช่วยชาติแจกเงินดิจิตอลแจกคนละครึ่งอะไรแบบนี้ซึ่งมันไม่ได้ประโยชน์ครับเงินทุกอย่างทุกบาททุกสตางค์มันเป็นงานมันเป็นเงินที่ถูกกู้มาทั้งนั้น ฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าประเทศไทยเรามีรัฐบาลที่ดีเรามีผู้นำที่ดีเนี่ยผมว่า นะครับเราแทบไม่ต้องเกรงใจใครเลยนะครับเราสามารถกำหนดทิศทางเศรษฐกิจของบ้านเราได้เราสามารถกำหนดทิศทางการส่งออกของบ้านเราได้แต่วันนี้เราปล่อยปละละเลยเราไม่สามารถจะทำอะไรได้ในหลายๆอย่าง เช่นกรณีเรื่องข้าวเนี่ยเราถูกเขมรเอาไปจดขึ้นสิทธิบัตรเราถูกอเมริกาเอาไปจดสิทธิบัตรในขณะของตัวเราเองข้าวเราเองแต่เราต้องซื้อเมล็ดพันธุ์ จากเขมรก็ซื้อจากสหรัฐเราก็ซื้อเหมือนกับอะไรครับเหมือนกับการที่จะซื้อหมูมาทำมาทำโรงเชือดก็จะต้องซื้อหมูจากเจ้าใหญ่เจ้าเดียวนะครับถ้าไปซื้อเจ้าอื่นก็ไม่สามารถเอามาฆ่าเอามาชำแหละเอามาขึ้นเขียงได้นี่กฎหมายมันเป็นอย่างนี้ฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่ารัฐบาลไม่เคยอุ้มชูชาวไร่ชาวนาชาวสวนชาวเกษตรกรทั้งทั้งที่เขาเหล่านั้นเนี่ยนะครับเป็นกระดูกสันหลังเป็นเนื้อหนังของชาติ แล้วคนพวกนี้แหละครับที่จะทำให้ชาติเข้มแข็งชาติเจริญรุ่งเรืองได้ แต่วันนี้กลายเป็นว่าเราต้องอยู่ภายใต้นะครับการกำหนดทิศทางเศรษฐกิจจากสหรัฐ นะครับเราโดนเขาอย่างเดียวเลยประเทศอื่นไม่มีใครมายุ่งกับเรานะครับมีแต่สหรัฐเนี่ยมาจุ้นจ้านกับเราลูกเดียวเลยแม้กระทั่งเรื่องของการนะครับกำหนดสันติภาพที่เกิดขึ้นในภูมิภาคนี้สหรัฐก็กระโดดเข้ามาสหรัฐเขาอยากเขาจ้องที่จะเข้ามาอยู่แล้ว นะครับก็ต้องการไทยต้องการมาเลต้องการอินโดนีเซียเพราะสามประเทศนี้นะครับ เป็นของที่เรียกว่าถ้าเกิดสามประเทศนี้เลือกสหรัฐจีนพินาศเลยนะครับ เพราะสิงคโปร์นี่เขาไปเขาไปหมดแล้วสิงคโปร์นี่เขาไปอยู่กับสหรัฐหมดแล้วเหลือไทยที่ยังงอนแง่นงอนแง่นอยู่มาเลตอนนี้เริ่มที่จะ ยืนชัดเจนนะครับออกมายืนอยู่แถวหน้าว่าเราเอาอเมริกาอินโดนีเซียก็เหมือนกับไทยก็ป้องแป้งป้องแป้งกันอยู่ฟิลิปปินส์ก็เหมือนกันก็ป้องแป้งป้องแป้งกันอยู่นะครับ ฉะนั้นเราจะสังเกตภาพ นะครับก่อนที่มันจะมีการยิงกันเกิดขึ้นเนี่ย นายกรัฐประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็เดินทางไปเยี่ยมมาเลเซียหลังจากที่ take off จากเขมรแล้วก็ไป landing ที่มาเลเซีย จีนกำลังทำการค้าในรูปแบบใหม่ จีนกำลังตามทำการค้าในลักษณะก้าวกระโดด มันทำให้มาเลเซียมีเรียกว่ามีความมั่นคงทางเศรษฐกิจมากขึ้นในขณะเดียวกันที่ไทยไม่ตัดสินใจอะไรสักอย่างเลย นะครับมันเลยทำให้เกษตรกรชาวไร่ชาวนาเนี่ยของเราเนี่ยเดือดร้อนแล้วก็อ่อนแอลงทุกวันจนจะกลายเป็นขี้โลกเอเชียทุกวันนี้มาวันนี้หลังจากมีการปะทะมีการทำข้อตกลงสัญญาหยุดยิงเปิดสันติภาพสหรัฐเป็นคนกำหนดเกมนี้ทั้งหมดโดยมีมาเลเซียอยู่เบื้องหลังแล้วเขมรคอยส่งข้อมูลเขมรพยายามผลักดันให้ไทยเนี่ยนะครับกลายเป็นผู้ร้ายทางการเมืองในระหว่างเวทีโลก นายกรัฐมนตรีของเราที่ผ่านมาก็ไม่ได้ทำอะไรนอกจากอะไรครับถูกอัดเสียงแล้วก็ถูกประชาชนเนี่ยด่าว่าเป็นคนขายชาติด่าคนว่าทรยศชาติซึ่งจริงๆผมไม่เชื่อแล้วครับว่าคุณรัฐบาลคนที่แล้วเนี่ยเขาจะขายชาติจริงนะครับยังไม่มีการตัดสินแต่ว่าประชาชนไปตัดสินกันเรียบร้อยแล้วตรงนี้ห้ามไม่ได้ มาหลังจากมีการเซ็นนะครับข้อตกลงหยุดยิงสันติภาพกันแล้วนะครับต่อมานี่เขมรก็แหกกฎฉีกทิ้งหมดแล้วก็เริ่มเติมกำลังเสริมอาวุธ รวมถึงการวางทุ่นระเบิดแล้วก็มีการทำกับดักระเบิดชนิดใหม่ขึ้นมา ทหารเราเสียขาไปทั้งหมดเจ็ดขาขาที่เจ็ดนี่กะว่าคงจะได้เปิดกันก็ไม่มีการเปิดกันผมก็เข้าใจแล้วครับการเปิดกันมันต้องใช้งบประมาณมาก แต่มันไม่ถึงขั้นร้อยวันสามแสนล้านเนี่ยผมว่ามัน มันไม่ถึงขนาดนั้นเราไม่ใช่สหรัฐอเมริกาไปรบกับที่อื่นนะ เราไทยอ่ะเออนะถ้าเครื่องบินนะโอเคเราเข้าใจได้ว่าค่า maintenance ค่าน้ำมันค่าลูกระเบิดมันจะแพงตรงตรงกองทัพอากาศเท่านั้นเองอาจจะวันละเท่าไหร่ฮะวันละ วันละสามหมื่นล้านวันละสองสามหมื่นล้านเนี่ยมันหมดไปกับการการใช้เครื่องบินทำสงครามทางอากาศ แต่ในขณะเดียวกันของเราที่อยู่พื้นราบเนี่ยมันใช้งบประมาณไม่เท่าไหร่แล้วครับเราไม่ได้เดินทางข้ามทวีปเราต้องไปรบกับที่นู่นที่นี่เรารบกับอยู่เนี่ยข้างๆเราเลยเนี่ย นะครับมันก็เป็นอะไรที่มันไม่น่าจะใช้ถึงขนาดนั้นอย่าง พลโท พงศธรอะไรนะที่บอกว่าประเทศไทยต้องใช้งบประมาณวันละวันละที่ไม่รู้ว่าแต่เบ็ดเสร็จนะถ้าเกิดลบกันร้อยวันก็สามแสนล้านวันละสามหมื่นล้านอ่ะคือผมก็ว่ามันมันโอเวอร์เกินไปนะมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่ก็อย่างว่านะแกเป็นทหารเก่าอ่ะแกก็คงจะรู้อะไรของแกนั่นแหละ นะแต่ว่ามันไม่ถึงขนาดนั้น สุดท้ายเนี่ยนะครับ เราถูกอเมริกาเนี่ยบีบเราอีกรอบนึงว่าถ้าเกิดไม่ยุติคือเขากำเขาเขาเขากำชะตาชีวิตประเทศไทยไว้เลยและเขากล่าวหาเราเลยนะครับอเมริกาเนี่ย เขาบอกไทยเนี่ยยังไม่ยุติบทบาทเรื่องของการที่ไม่ปฏิบัติตามปฏิญญาสันติภาพเนี่ย เขาจะทบทวนเรื่องภาษีใหม่คือหลังจากที่เราหยุดยิงแล้วเขาประกาศแล้วเราสิบเก้าแล้ววันดีคืนดีเขาไม่สบอารมณ์เขาก็จะประกาศว่าจะยกเลิกแล้วจะพิจารณาใหม่เท่ากับว่าเราต้องทำทุกอย่างเพื่อให้อเมริกามีความสุขแต่คนในประเทศไม่มีความสุข วันนี้คุณอนุทินก็เริ่มที่จะเสียงแข็งขึ้นมาบ้างก็ถือถือว่าถือว่าดีครับถือว่าขอบคุณคุณอนุทิน นะครับเริ่มออกมาเสียงแข็งว่าไม่สนใจ ประเทศผมแม่งแย่อยู่อย่างนี้ก็เพราะแม่งมีไอ้เขมรเนี่ยพยายามทำแล้วทำไมพวกมึงเนี่ยมาเลสหรัฐทำไมพวกมึงถึงไม่ไปพูดถึงเขมรซึ่งมันมีปัญหาตลอด เรื่องนี้นั้นเราจะโทษมาเลเซียมันก็ลำบากใจ เรื่องนี้เราจะโทษอเมริกาแล้วก็โอ้โหพูดยาก เพราะอะไรครับผมฝากท่านอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีสักนิดหนึ่งนะครับว่า กระทรวงบ้านเราที่มีปัญหามากที่สุดที่แม่งกระจอกที่สุดถือเรียกได้ว่าภาษาบ้านผมก็เรียกเฮงซวยที่สุดคือกระทรวงต่างประเทศ เป็นกระทรวงที่กระจอกที่สุดในสายตาของผมเลย ไม่ต้องมีกระทรวงนี้ก็ได้มึงผมว่า อย่าไปมีมันเลยครับหรือว่าจะเปลี่ยนรัฐมนตรีเปลี่ยนปลัดกระทรวงเปลี่ยนอธิบดีแล้วก็เอาคนใหม่ที่เขาอยากทำงานเนี่ยเข้ามาทำงานแทนหรือจะง่ายกว่ายุบกระทรวงไหม จริงไหมครับเราให้กระทรวงกลาโหมไปทำงานแทนดีไหมกูว่าทหารเนี่ยบางทีโดนไฟลนตูดหน่อยก็ยังทำนะแต่ไอ้นี่แม่งเผาทั้งกระทรวงเลยแม่งยังไม่มีใครทำเหี้ยอะไรเลย คุณดูดิครับ ประสบการณ์ที่ผ่านมาก่อนจะยิงหลังขณะยิงแล้วหลังยิงเขมรแม่งล่อนหนังสือล่อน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 มันไม่สนใจเลยว่าคนก็จะรู้ว่ามันโกหกหรือไม่โกหกมันบางประเทศก็รู้ว่าเขมรโกหกแต่มันก็ล่อนไปฟ้องเขาวันนี้มันไปฟ้องโดนัลด์ทรัมป์ มันไปฟ้องอาเซียนซึ่งเป็นพวกมันมันไปฟ้องถึง ยู เอ็น มันก็ทำ นะครับเหลืออย่างเดียวที่มันยังไม่ได้ทำคือมันฟ้องบ้านเราเป็นอาชญากรสงครามเหลืออย่างเดียวเท่านั้นมันฟ้องไม่ได้เพราะถ้ามันฟ้องปุ๊บมันรู้ว่าเรามีหลักฐานแต่เราไม่เปิด ผมไม่ทราบว่ากระทรวงต่างประเทศมึงนั่งทำเหี้ยอะไรอยู่ มึงต้องตามหลังเขมรตลอดประประสบการณ์ที่ผ่านมาที่เราโดนเขมรเล่นงานมาเนี่ยผมถามว่ามึงยังจำกันไม่ได้อีกเหรอมึงไปแดกข้าวหรือแดกขี้กันเนี่ยไอกระทรวงต่างประเทศกูว่าทั้งที่ดีนะครับท่านนายกมึงเปลี่ยนรัฐมนตรีเถอะไอ้นี่ไม่ได้เรื่องหรอกไม่รู้เรื่องหาอะไรเลยไปพูดซะดีสุดท้ายแม่งจะเอาเขมรอย่างเดียว ทั้งทั้งที่อารมณ์คนไทยเนี่ยมันเกลียดเขมรทั้งหมด มันทำร้ายทหารเราเสียชีวิตมันยิงประชาชนเราเสียชีวิตมันทำร้ายทหารเราจนขาขาดกระทรวงต่างประเทศบอกเราไม่ควรมีกำแพงเราควรจะมีสะพานไม่เชื่อมโยงมันจะได้คุยกันง่ายมึงไม่ต้องพูดขนาดนั้นมึงมี เอ็ม โอ ยู มึงยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลยแล้วมึงจะไปคุยเหี้ยอะไรตรงนี้อีกจริงไหมครับดังนั้นเนี่ยผมว่าเปลี่ยนตัวนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศเอาคน การหาคนทำงานในกระทรวงต่างประเทศไม่ยากหรอก นะครับคนเก่งๆมีเยอะแต่คนเก่งพวกนี้ก็มักจะอยู่ใต้ส้นตีนในพวกที่ไม่เก่งอะวันๆก็ใส่รองเท้าวิ่งกันอย่างเดียวไอ้อธิบดีต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องต่างประเทศเนี่ยนะครับเอาแม่งไปแขวนในสำนักนายกให้หมดไอ้คนพวกนี้แม่งไม่ทำงานเวลาจะพูดความจริงก็ไม่กล้าพูดเวลาจะเปิดเอกสารก็ปิดมิดชิดเปิดไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วปล่อยให้คนไทยแม่งโง่อยู่อย่างนี้มันจะได้ทางไงมันจะได้หลอกกันได้ นะครับถ้าไม่ใช่ผลประโยชน์แล้วคืออะไร จริงไหมครับวันนี้คุณอนุทินคุณต้องไฟคุณงานหนักมากคุณต้องไฟในประเทศด้วยไฟต่างประเทศด้วยแต่ขอชื่นชมที่คุณอนุทินคุณอนุทินได้แถลงออกมานะครับ อย่างน้อยก็ทำให้รู้ว่าคุณอนุทิน ไม่แคร์สหรัฐ นะครับจนกระทั่งวันนี้โดนัลด์ทรัมป์นะครับได้ส่งสัญญาณมาที่ทำถูกเนี่ยนะครับว่าเรื่องของประเทศไทยกับเขมรนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการพิจารณาภาษีการค้าของไทยกับสหรัฐนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกัน จะไม่หยิบมารวมกันมันคนละเรื่อง เห็นไหมครับพอเราปฏิเสธเสียงแข็งใส่อเมริกาไปทรัมป์ก็ต้องถอย ใช่ไหมครับทำยังไงก็ต้องถอยเพราะทำดูแล้วเนี่ยเผลอๆที่ถ้าเกิดไทยเนี่ยไปเลือกจีนขึ้นมาเนี่ยอเมริกาก็จะอยู่ยาก เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าแน่นอนครับทั้งจีนทั้งรัสเซียนะครับเอ่อทั้งปากีอะไรพวกเนี้ย เขาจะอยู่กับเรานะฮะ รวมถึงเกาหลีเหนือนี่อาจจะออกมาร่วมด้วยนะครับ อเมริกาไม่กล้าเสี่ยงดังนั้นทำ ตอนนี้มันเกิดสงครามการหาพันธมิตร จีนก็ต้องการพันธมิตรที่อย่างที่เรียกว่า ยังจริงใจกันจริงๆถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ในระบบการปกครองระบอบการปกครองอะไรแต่ขอให้คุณจริงใจกับเขาจีนก็จะได้ประโยชน์จากตรงนั้นไปสหรัฐก็ต้องการไทยและมาเลเซีย นะครับแต่ตอนนี้มาเลเซียเขาเปิดหน้าว่าเขาโอเคเขา happy เขาอยู่ดีมีความสุขกับสหรัฐ มันยังไม่รู้คนมาเลเซียยังไม่รู้ว่านายอันวาอิบราฮิมเนี่ย ตัวขายชาติเลย ตัวขายชาติเลยแล้วมาเลเซียไปเดินทางนี้จะเหมือนกับเขมร ที่จีนทำที่จีนครอบงำเขมรและสักวันหนึ่งมาเลเซียก็จะต้องโดนอเมริกาครอบงำแล้วจะถูกสร้างฐานทัพและนำกำลังเอาเข้ามาประจำนั่นเท่ากับเสียเอกราชร้อยเปอร์เซ็นต์มันต่างกับสิงคโปร์สิงคโปร์เป็นประเทศเล็กๆแต่เขาเสียงดัง เขาเสียงแข็งเขามีเงินมากมายพอที่จะซื้อสามสิบ เอฟ สามสิบห้า สอง สามฝูงได้จากอเมริกาเป็นเงินสดเขามีเงิน แต่ประเทศเรามันไม่ใช่ประเทศเรามันมีเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันมันมีการโกงกันต่างๆทำให้ประเทศเราไม่เหลือเงิน ไม่เหลือเงินที่จะไปซื้อแต่มันมีทรัพยากรธรรมชาติ มันอยู่ในภูมิรัฐศาสตร์ที่ดี นะครับการที่อเมริกาคาดหวังเราที่เขายอมถอยที่ทำยอมถอยเพราะทำต้องการเราเป็นพันธมิตร วันนี้ <coughs> วันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ เรากับเขมรแล้วนะครับวันนี้มันกลายเป็นเรื่องของการที่มหาอำนาจทั้งสองฝ่ายจีนกับสหรัฐ ต้องแย่งชิงประเทศต่างๆที่อยู่ในภูมิภาคอาเซียนถ้าใครแย่งได้มากเท่าไหร่คนนั้นก็ย่อมจะได้เปรียบ นะครับ ส่วนประเทศไทยจะไปยืนการกับใครจะไปยืนข้างไหนผมว่า นะครับเราตอบไม่ได้หรอกแต่ในคำตอบผมในใจมีอยู่แล้วถ้าเป็นผมผมจะเลือกใคร วัน วันนี้เราอาจจะไม่เลือก เราอาจจะเล่นสองหน้าแต่วันข้างหน้าเนี่ยมันจะต้องเลือกฝั่ง ถึงวันนั้น ประเทศไทยจะเลือกใครนะครับถ้าสำหรับคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับสนับสนุนรายการโดยการซื้อปุ่ม Super Thanks ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องล่ำลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ